ภาพเหล่านี้คงเป็นประจักษ์พยานบอกเล่าถึงความสนพระราชหฤทัยในด้านงานช่างมาตั้งแต่ครั้งทรงพระเยาว์ ยิ่งเจริญพระชนมพรรษาขึ้นความสนพระราชหฤทัยและพระอัจฉริยภาพในเชิงช่างยิ่งเพิ่มพูน เรือรบหลวงศรีอยุธยาจำลองเป็นสิ่งประดิษฐ์จากฝีพระหัตถ์ ซึ่งนำไปสู่การต่อเรือใบที่ทรงใช้ในการแข่งขันกีฬาเรือใบที่ทรงโปรด ที่สำคัญความสนพระราชหฤทัยและพระอัจฉริยภาพในงานช่างได้เอื้อประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศด้านต่างๆในเวลาต่อมา ในราวปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริให้ทดลองประดิษฐ์เครื่องจักรกลการเกษตรโดยใช้กำลังคนเช่นเครื่องนวดข้าวเครื่องสีข้าวเพื่อให้เกษตรกรสามารถทำงานได้เร็วขึ้น ซึ่งเป็นตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าทรงใช้เทคโนโลยีแบบง่ายๆประหยัดไม่สลับซับซ้อนในการประดิษฐ์สิ่งต่างๆเช่นเดียวกับที่ทรงคิดค้นเครื่องกลเติมอากาศผิวน้ำแบบทุ่นลอยหรือที่เรียกว่ากังหันน้ำชัยพัฒนาเพื่อใช้ในการบำบัดน้ำเสียจนประสบความสำเร็จและเป็นที่ยอมรับทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ยิ่งกว่านั้นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำและเครือข่ายระบบชลประทานต่างๆอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการพัฒนาด้านการคมนาคมและสื่อสารล้วนเกิดขึ้นจากพระปรีชาสามารถในด้านงานช่างผสานกับพระอัจฉริยภาพในด้านวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ซึ่งส่งผลให้โครงการเหล่านี้ประสบผลสำเร็จและก่อประโยชน์สุขแก่ประชาชนได้อย่างแท้จริง